สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมนี่เลยครับ พระที่หลวงปู่หมุนท่านบอกว่าอยากได้อะไรให้ขอกับพระแก้วนะครับ นั่นก็คือนี่เลยนะครับ เขาเรียกว่ากริ่งพระแก้วมรกตหลวงปู่หมุนฐิตสีโลนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองผสมรมดำนะครับ ปีพ.ศ. 2542 นะครับจำนวนการจัดสร้างรวมกันทั้งก้นอุและก้นนะเนี่ยสร้าง 1,000 องค์นะครับ องค์นี้เป็นก้นอุนะครับนี่ครับก้นอุนี่สร้างประมาณ 800 องค์หรือ 900 องค์นี่ผมจำไม่ได้นะครับ จัดสร้างในปี 2542 นะครับณวัดป่าหนองหล่ม อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะครับอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวโดยหลวงปู่หมุนฐิตสีโล ซึ่งขณะนั้นหลวงปู่อายุ 103 ปีสร้างยุคแรกๆที่หลวงปู่มาอยู่ที่วัดป่าหนองหล่มใหม่ๆนะครับ เพื่อเป็นที่ระลึกในการหล่อพระแก้วองค์ใหญ่ กิ่งพระแก้วจึงถือว่าเป็นพระกิ่งรุ่นแรกของหลวงปู่หมุนที่สร้างอย่างเป็นทางการนะครับ จนกลายเป็นตำนานในการจัดสร้างพระกิ่งของเมืองไทย พระกิ่งรุ่นนี้ยังได้ผ่านพิธีพุทธาภิเษกใหญ่ที่วัดป่าหนองหล่มอีกหลายวาระ เช่น พิธีพุทธาภิเษกรุ่นเจริญลาภ รุ่นเสาห้ามาเศรษฐีปี 43 และรุ่นไตรมาสรวยใจปี 43 มวลสารที่สำคัญของพระกิ่งรุ่นนี้ก็คือสร้างจากเนื้อโลหะที่เหลือจากการหล่อพระแก้วองค์ใหญ่ 59 นิ้ว ซึ่งเป็นพระประธานที่วัดป่าหนองหล่มจังหวัดสระแก้ว แผ่นยันและเหรียญคณาจารย์สายกรรมฐานทั่วประเทศ หลวงปู่เคยบอกกับญาติโยมว่ากิ่งพระแก้วที่ท่านให้สร้างนั้น ใครปรารถนาสิ่งใด อธิษฐานจิตขอพรได้ดั่งใจหวังนะครับ องค์นี้เนี่ยสภาพสวยคม จมูกโด่ง ผิวเดิมนะครับ ติดที่ 3 งานศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะล่าสุดนะครับนี่ครับ ก้นอุแท้ดูง่ายสบายตาสบายใจนะครับ ติดที่ 3 ด้วยนะครับ นี่กล่องเดิมเขาเลยนะครับนี่ครับ องค์นี้เนี่ยทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 72,000 บาทเท่านั้นนะครับ เอาว่า ลองเอาไปบูชาดูแล้วนะครับ คนไปบูชาเนี่ยก็เจอประสบการณ์กันมานักต่อนักแล้วนะครับผมบูชาเพียง 72,000 บาทเท่านั้นนะครับ